ของชั้นสามนะครับน้อยมากเนาะครับผมคนไหนที่ตามไลฟ์สดผมนะไปเลยร้านมาร์คบุงคองครับผมบอกเพื่อนบักเสียงทานนะครับบักเสียงทานยันยันมีปลาครับกลัวดอกเหมยทิ้งครับล่าสุดนะครับเลิกขายพระแล้วหลังจากที่เอาพระปลอมมาขายเขา เลดก็เลดปลอมสนิมขึ้นครับ ส่งไหมผมสนิมขึ้นครับ <laughs> นะครับ ก็คิดถึงลูกพี่ผมแหละลูกพี่ผมก็ยุ่งยากสอนมวย เข้าไปหวัดดีลูกพี่ก็ดีใจแล้วครับผมลูกพี่ผมเสี่ยแขกครับ ครับสวัสดีโต้งด้วยครับผมแปดริ้วครับผมแจ็คมีรายการยังเอ้ยผมจะไม่เล่นค่ายมวย อันนี้แล้วพอแล้วนะครับ <laughs> นะครับคนในที่สนใจนะครับเรื่องมวยหูมวยพักยกนะเข้าไปที่โต้งนะครับโต้งแปดริ้วนะครับทำมวยหูพักยกการเงินสะดวกเงินคล่องมากครับผมไอ้มากครับขึ้นหอดได้เด้อครับผม แล้วก็คนไหนที่อยากซ่อมโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าอยากซื้อโทรศัพท์ทักไปหามาร์คบางบางบุคคองนะครับ ชั้นสามร้านพี่มาร์คเขาจะรู้จักหมดเลยแกอยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้วครับ ซ่อมฟรีสำหรับคนที่ผู้หญิงนมใหญ่ครับขึ้นไปครับ สวัสดีพ่อไอแฝดด้วยพ่อไอแฝดนะครับพันโทพันเอกบูมเด็กเซียนก็อยากเอาลูกชายไปอยู่ค่ายบูมเด็กเซียนมากนะครับ ครับผมหลังจากที่ ต้องการเอาลูกไปอยู่ด้วยนะสวัสดีพี่ก้องไพด้วยครับผมหลังจากลูกสาวก็โตแล้วเนาะไอวันเนาะครับผมแต่งงานวันไหนก็บอกเด้อพี่ คิดถึงคิดถึงแจ็คไปไหนนะครับผมผมสัญญาว่าแจ็คมันก็ต่อยได้เท่านั้นแหละมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับเรา พลาดอย่างที่เราเล่นไปเยอะครับผม สวัสดีขนมเกินพ่อมครับผมหลังจากที่ขนมเกินนะครับ หลังจากที่เมียทิ้งนะครับเมียไปเอาผัวใหม่นะครับ ก็เล่นเกมด้วยกันนะครับเมียก็ไปเอาผัวใหม่นะครับก็ได้เลิกลากันไปนะครับ คบมาจนลูกสองคนเมียก็ไปเอาเด็กนะครับก็ดีใจด้วยนะครับนะ นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนเด้อที่ผมปักหมุดไว้เด้อครับเด้อ แอล เอส เอ็ม ฮิตการเงินสะดวกเงินคล่องครับผม ครับผม คือตังรถถังยั่งพี่คือตังรถถังยังคืนแล้วครับผมก็ผมไม่ได้ยืมกันหรอกครับแค่ถ่ายคลิปกันนะครับ แสงมณีมีผู้สาว แฟนเยอะมากเด็กเยอะมากมันเอาหลายคนผมรู้หมด เมียนักมวยมันก็เอา บักแสงมณีครับบักแสงมณีมันเอาคนหลาย เอฟ ซี จากหนองคายขอบคุณครับบักแสงมณีมันมันเอายิ่งบักหลายคนครับ และขี้ที่ครับแสงมณี ครับ ตะวันฉายค่อยดี แสงมณีขี้ที ครับ เอฟ ซี ตลอดการขอบคุณครับครับผม แสงมณีอัน ขี้แอกผมเขามาขายแอก ผมก็จูนหากันหมดแหละครับคนไหนที่จะไม่มองหน้ากันไม่อะไรถ้ามีผมก็ไม่คุยกันหรอกนักมวยบางคนเอาผมพูดกินนะครับผม จริง นักมวยทุกคนมาอยู่ค่ายมวยพีเคผมอยากให้รักกันนะครับอยากกินข้าวหม้อเดียวกันแต่นักมวยมันเกือบสามสี่สิบคนถ้าไม่มีโควิดคุณเชื่อไหมเกือบร้อยคนนะครับลูกพี่ก็ใครมาฝากซ้อม บางทีแกก็ขัดไม่ได้นะครับผมก็รักลูกพี่ผมเสี่ยแขกนะครับผม นะไม่รู้ว่าลูกพี่ผมจะลืมผมหรือเปล่าก็ช่างนะครับ แต่ผมสู้กับลูกพี่ผมมาหกเจ็ดปีตอนผมลุ่งๆครับ ผมเป็นรองผมโดนนับโดนอะไรลูกพี่ผมก็ได้เงินจากผม นะครับ บางคนพูดว่ายังไง อะไรนะอัน สถานเมืองเล็กเลิกมวยได้จากเสี่ยโบ๊ทแสนห้าวันฉลองจะได้หรือเปล่าอย่ามาโยงใยเลยนะครับอย่าพูดถึงเลย นะครับลูกพี่ผมเสี่ยแขกก็ไม่ทิ้งผมหรอกครับ กับสจโต้งนะครับลูกพี่ผมกับสจโต้งผมเชื่อว่า ลูกพี่ผมน่าจะให้เยอะกว่าแสนห้าครับ <laughs> เยอะกว่าแสนห้าหรอกครับ นะครับอย่ามาโยงใยอย่ามาพูดเบียดเบียนเลยนะครับผมนะครับอย่ามาเบียดเบียนว่า อะไรนะครับอัน น้องคนนั้นแม่ สถานเมืองเล็กเรื่องมวยแต่ผมขอบคุณ ยังดีใจสำหรับนักมวยทุกคนบางคนเลิกก็คือเลิกไปเลยนะครับผมดีใจแล้วก็เสี่ยโบ๊ทแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีนะครับผมคือสุดยอดมากครับนะครับ อันนี้ผมขอชื่นชมในจากใจผมนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงแต่เขายังให้นักมวยที่อยู่คู่บารมีเขานะครับผม นะครับผมขอแบบยกย่องครับผมยกย่องเสี่ยโบ๊ทนะผมแล้วก็เสี่ยเนาครับผมแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีครับผมที่ ให้เงินนักมวยบางทีนักมวยมันลำบากสุดๆนะครับ ครับผม นี่แหละเขาขอชื่นชมนะครับอันไหนที่คลิปดีๆก็ไปตัดต่อ <laughs> ไปลงหน่อยนะครับอันนี้ผมขอชื่นชมขอชื่นชมจากใจผมแล้วก็ดีใจแทนนักมวยด้วยนะครับขอบคุณ ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทที่ให้น้องคนนั้นด้วยนะครับผมสถานเมืองเล็กแล้วก็เสี่ยเนาเพชรยินดีนะครับผมทีมงานเพชรยินดีด้วยนะครับโอ้ดีใจผมดีใจแทนมากครับบางคนก็คือเลิกก็คือเลิกไปเลยแต่สำหรับเสี่ยโบ๊ทก็ยังให้นะครับ ให้เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าพัน บาทหรืออาจจะไปอยู่ค่ายดีโวบหรือหลายๆอย่างนะครับ แต่สำหรับลูกพี่ผมก็ไม่ทิ้งผมเสี่ยแขกครับผม ครับ แล้วก็สจต้องไปกินครับก็ไม่ทิ้งนะครับแล้วก็ทีมงาน พี เค แสนชัยมวยไทยไม่ทิ้งผมแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> ผมขอเบิกสักสองหมื่นก่อน <laughs> โอ้ยสวัสดีสามร้อยคนนะครับผมไอด้าเปิดยังครับไอด้ายังไม่เปิดครับไอด้ายังเปิดสองก็ยังไม่เปิดนะครับครับผม นะครับ คนไหนอยากสั่งปลาร้าสั่งได้นะครับใน Facebook ผมเล่นได้แล้วครับแล้วก็ขอบคุณ เอเวอเดมฮิตนะครับที่ผมปักหมุดด้วย เอฟ ซี จากบุรีรัมย์ครับครับผมบุรีรัมย์ผมเคยไปเอาแล้วครับผม <laughs> เคยไปถึงที่แล้วครับผมที่ลำปลายมาศครับผมเหม็น <laughs> ครับผม ครับก็ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับไปติดตามที่ YouTube วันฉลองแซบเบอร์ด้วยนะครับสวัสดีพี่ก้องไพด้วยนะครับพี่ก้องไพก็เคยอยู่ค่ายมวยแถว สองน้องด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี จากระยองด้วยระยองนี้นะครับผมเคยไป ยอดไอคิว ขึ้นชั้นครับผมก็สามารถต่อยได้ทุกคนครับยอดไอคิวกำลัง เชิญเข้ากล้องหน่อยครับ เอฟ ซี จาก เมียนมาครับผมทำไม่เป็นครับพี่นะครับเอาไปวันหลังคนทำเป็นนะครับพี่วันฉลองแซมนี่กลับมาค่ายยังเอา กลับมาแล้วครับก็อยู่ค่ายมวยตลอดครับหลังจากที่เสาร์อาทิตย์อาจจะกลับบ้านนะครับไปดูไก่เขาเลี้ยงไก่ชนไก่ตี อันผมพูดจริงนะอันผมจะพูดเสียงมันนี่ก่อน ใครใครที่ว่าดังๆไก่เก่งๆไปขอหมด ครับอา อาศัยครับผมสวัสดีไอ้ไส้ครับผมครับมีรายการยังครับยังครับไอ้เฮ็ดน้ำหนักคำเป็นลงก่อนครับผุละกลางเดือนนาผุละครับผมไอ้ อันไก่ใครยังเก่งสวัสดีจากสปป.ลาวด้วยครับไก่ใครยังเก่งก็ไปขอหมดบักแสงมานี่อืม ครับ ไก่ใครยังเก่งไปขอหมดไปขอคนนั้นคนนี้ครับผมเลี้ยงไก่เต็มหมดแต่ว่าไก่ไก่ไม่เก่งดอกครับผมไก่ไม่เก่งหรอกไอ้แสงมณีล่าสุดกลับไปบ้านไปดูไก่ไก่พวกเก่งแต่กลับไปหาเมียมันมีเมียแล้วอืมแสงมณีมีเมียแล้ว มีรายการยังน้องครับยังครับท่านได้ซ้อมเป็นจริงเป็นจังตอนนี้กำลังทำน้ำหนักให้ลงก่อนครับ เอฟ ซี จากเชียงใหม่ขอบคุณครับอันถ้าเจ้าเลิกมวยผมสี น้ำตาไหลน้ำเจ้าโอ้แต่ถึงมันนั้นเนาะครับเนาะค่อยว่ากันนะครับเนาะ แต่ว่าบักเสียงมันนี่มันอันไปหาเมียมันอืม ครับไก่ใครเก่งก็ไปขอเขาตามเฟซตามอะไรอืมมันสลาดมันสลาด ตาผมมาหักมันดอกอืมขี้ตีพร้อม อืม เอฟ ซี จากอันบางนาขอบคุณครับอัน อัน ตะวันฉายค่อยดี เสียงมันนี่ขี้ทีแล้วก็ไปขอไก่คนติดมันเหมือนอืมอีหลีครับ ล่าสุดมาใครแอกแอกไม่ใช่คนแบบแอกอืม อีหลีเป็นจะสั่งหญิงอีหลี <laughs> เอาละเอาละผู้เจ้ากันไหน ตะวันฉายพอดีแต่ผมจะพูดเรื่องตะวันฉายนะครับตะวันฉายมัน จะผมถ่ายคลิปคู่กับตะวันฉายอะไรก็ไม่ได้หรอกมันมัน มันกลัวเมียมันด่า เมียเมียโหดมากนะ มีผู้หญิงเข้ามาแซวใน เฟซบุ๊ก จะเอาน้ำกรดไปราดหน้าเขาเมียเมียตะวันฉายอืม สักลายตรงนี้หนุ่มมาเริ่ม แต่ผมผมไม่อยากพูดอะไรมากมายหรอกตะวันฉายเมียโหด เอาน้ำกรดสาดหน้านะ วันฉลองมีไม่น้อยกี่คนไม่มีครับก็แค่แซวคุณครูเล่นก็เข้าบ้านไม่ได้แล้วนะครับ แต่ตะวันฉายเมียโหด คนไหนเข้าไปแซวนะผู้หญิงนะผมบอกเนี่ยน้ำกรดสาดหน้าแล้วก็ยิงนะเมียโหดมาก เด็กกรุงเทพโหดครับผมพกปืนตลอด ไปกินข้าวต้มยังพกปืน เพื่อ ไอ้กันน่ะผมจะถ่ายคลิปคู่กับผู้หญิงไม่ได้ครับผมชื่อเล่นชื่อกันครับผมมัน ครับผมตะวันฉายเมียโหดเมียโหดอะไร ครับผมเสียงมันนี่กินลูกศิษย์ยังครับผมเดี๋ยวเขากินครับไอ้บัลลัง เอฟ ซี จากชนะขอบคุณครับแต่ ตะวันฉาย มีเมียโหดมากครับผมเอาน้ำกรดสาดหน้า <laughs> เออ <laughs> บอกเพื่อนผมอีกแล้ว ตะวันฉายมันดีครับอัน อันกันพี่ไม่ได้อยากพูดหรอกไอ้พงมันให้พี่พูดเออ นะครับกันอ่ะมันดีมันดีกับผมเห็นตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่อยู่ค่ายพีเคครับ ครับอยู่ด้วยกันมานานแต่ผมเชื่อคำนึงว่าน้องมันยังจำได้นะครับจำได้ว่าน้องมันท้อวันหนึ่งอยากจะเลิกชกมวยอยากหนีกลับบ้านนะครับ ขึ้นมาหาผมนะครับขณะผมขี้เมาขี้อะไรสมัยก่อนผมก็เป็นหนุ่มอยู่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีนะครับผมต่อยมวยก็นั่นอยู่ ก้าวหน้ามีเมียน้อยเก้าไหนก็มีเมียหน่อยนะครับอัน <coughs> บ่มีบ่มี <coughs> โอ้ยอย่าถามกูได้ไหมเรื่องเมียน้อยครับแต่ตะวันฉายนี่ดี ครับแต่ผมเชื่อในคำหนึ่งที่ผมสอนนั้นมีอะไรทักหาพี่ขึ้นขึ้นมาพี่ไม่สบายใจอะไร สู้ดิมึงมาอยู่ถึงขนาดนี้มีน้องมันท้อจริงๆครับมันท้อครับ มันท้อว่ามันจะเลิกตมมันอย่างโน้นนี่มันมีปัญหาอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับ จนเป็นยอดมวยครับแต่เมียเมียโคตรเดียว แต่ผมรักตะวันฉายอืมแสงมณีขี้ที ขี้ทีหรือแบบขี้ตนีครับอืม ครับและและเวลามาค่ายมวยก็แอค ไม่เล่นกับต้นคนนั้นคนนี้ครับแอค แอคตะวันฉายไม่แอคนะถ้าใครคุยก็คุยแต่แบบ ตะวันฉายเขาก็อยู่ของเขาแต่ผู้หญิงนะ ผู้หญิงอ่ะจะมา เอ่อครับผม อืม เล่าเรื่องเกม ไม่มีวันนี้หน่อยครับเล่า